สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนักกุ๊กจะมาบ้างเป็นครั้งคราวเนาะ
โอ้ กลับมาทั้งทีมีอะไรพิเศษให้ก้าวดูไหมคะเนี่ย
แน่นอนครับ กลับมางานนี้ก็ต้องมีของดีๆมาให้ดูนะทาดา
คือ
ไฟท้ายเหลี่ยมหลากหลายแบบมาก เป็นงาน แอล อี ดี นะครับ ไม่ต้องกลัวหลอดขาด แล้วคุณก็ไม่ต้องกลัวรถมาชนท้ายคุณอีกต่อไป เพราะว่า
เราจะไปชนท้ายเขา
<laughs> ไม่ใช่ มันก็จะมีความสว่างเจิดจ้า
แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยใช่ไหมคะ
ชัดมาก ใช่ใช่ เดี๋ยวก็จะพาไปดูแต่ละตัวว่ามันเปิดแล้วมันจะสว่างงดงามขนาดไหน ต่อไปมันก็จะมีกลมมีอะไรเอามาให้ดูอีกเรื่อยๆนะ
ใครที่จะมาที่ PCY ที่ PCY ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ป้องกันเรื่องโควิดแน่นอนมีทั้งเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือ
ครับ
และแถมที่สำคัญมีตรวจวัดอุณหภูมิด้วยและที่นี่คือใหญ่มากและกว้างมากจริงๆค่ะ
อืม ใช่
ไม่ต้องห่วงว่าจะมาแออัดกันที่ PCY ถูกและดีมีคุณภาพที่เดียวจบครบทุกสิ่งค่ะ
ครบทุกสิ่งใช่
และสามารถติดต่อได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
และเทปหน้าอยากจะบอกว่าพี่กุ๊กก็ยังอยู่นะคะใช่ไหม
ยังอยู่ครับ ใช่ของยังมีเยอะนะ
อ๋อยังอยู่ ส่วนก้าวกับพี่กุ๊กวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย